สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับโกอินเตอร์อีกคนแล้วนะครับสำหรับน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับหลังจากที่โตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซีนะครับทีมดังในลีกญี่ปุ่นยืนยันที่คว้าตัวเตยหัตถยาบอลเร็วจากไดมอนด์ฟุตไปร่วมทีมในซีซั่นหน้านะครับ โตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซีทีมในวีลีกประเทศญี่ปุ่นได้ประกาศผ่านหน้าเว็บไซต์เปิดตัวหัตถยาบำรุงสุขบอลเร็วสาวทีมชาติไทยไปร่วมทีมลงเล่นในฤดูกาล 2021-22 อดีตดาวตบนครราชสีมามีข่าวจะย้ายไปร่วมทีม JT มาเวลัสตั้งแต่ฤดูกาล 2018-19 แต่ทว่าเจ้าตัวประสบปัญหาอาการบาดเจ็บในปี 2018 นะครับทำให้ไม่ได้ย้ายไปเล่นที่ญี่ปุ่น ก่อนที่จะหายอาการบาดเจ็บได้กลับมาลงเล่นช่วยไดมอนด์ฟุต VC คว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกได้ในฤดูกาล 2021 ทำให้ดาวตบวัย 28 ปีจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของทีมโตโยต้าที่เป็นผู้เล่นโควต้าเอเชียต่อจากพรพันธ์เกิดปราดมือเซตทีมชาติไทยที่ย้ายไปลงเล่นให้กับโตโยต้าในฤดูกาล 2020-21 ที่ผ่านมา พร้อมกันนี้หัตถยายังกลายเป็นผู้เล่นคนไทยคนที่2ในฤดูกาลนี้ต่อจากพิมพิชยากกลำที่ยืนยันจะย้ายไปเล่นให้กับคุโรเบะอาคาไฟลี่ในการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกประเทศญี่ปุ่นฤดูกาล 2021-22 นะครับ ซึ่งโตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซีผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมาจบอันดับที่ 11 จาก 12 ทีมนะครับและในเกมแรกของวีลีกฤดูกาล 2021-22 ก็จะพบกับ JT มาเวลัสแชมป์เก่าในวันที่ 16 ตุลาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกานะครับตามเวลาของประเทศไทยนะครับก็เป็นที่น่ายินดีนะครับสำหรับ น้องเตยหัตถยาบำรุงสุขที่หลังจากอาการบาดเจ็บแล้วก็มาช่วย Diamond Foot VC ได้แชมป์ในไทยลีกนะครับแล้วก็ได้ไปเล่นลีกต่างประเทศเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ